โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้ โอ้ระวังระวังระวัง เฮ้ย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 โอ้ยทุกคนโอ้ย สุดยอดครับนี่คือตำรวจนะครับจราจรภาษี สน.ภาษีเจริญนะครับทุกคนครับ ดูเขาทำกันนะครับโอ้ย โอ้ยโคตรอันตรายเลยครับทุกคน นี่ครับ นี่คือผู้บังคับบัญชาคุณต้องรู้นะครับการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะครับยืนนะครับอยู่แบบนี้นะครับ อันตรายมากนะครับทุกคน อย่าหาทำนะครับ โอ้ย นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับแฟนเพจอิ่มใจที่ได้สู้ทุกท่านนะครับอยู่กับป้อมประนอมไร้นะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ บางหว้านะครับ BTS ตรงบางหว้า ตรงตู้ป้อมนะครับสน.ภาษีเจริญนะครับทุกคนวันนี้ นะครับ เป็นวันพุธที่ 13 กันยายน 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกานะครับผมป้อมประนอมนะครับมาดูการทำหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.ภาษีเจริญนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดหวาดเสียวมากๆครับทุกคนนะครับใครเห็นโอ้โหช็อตนี้แต่มีอีกช็อตหนึ่งนะครับตามไปดูเพจนะครับ ป้อมประนอมได้นะครับเดี๋ยวมีอีกไอ้ช็อตหนึ่งนะครับแบบสุดยอดมากครับ โอ้โหแบบนี้นะครับการทำหน้าที่แบบนี้อันตรายมากนะครับ นะ ถือว่าโอ้โหเจ้าที่ตำรวจนี่แบบ เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงมากครับถ้านะครับตายขึ้นมานะครับโดนชนตายขึ้นมาเนี่ยทำไงครับ โอ้ สุดยอดมากครับไม่รู้ผมจะชื่นชมท่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าท่านทำหน้าที่แบบนะสุดยอดมากนะครับ โอ้เห็นจับพี่น้องประชาชนตรงนี้เนี่ยมาไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ทำไมช่วงนี้นะครับเขาจึงขยันนะครับดูนะครับ ดูสุภาพนะครับสุภาพบุรุษจราจรนะครับ คำนี้สวยมากครับสุภาพบุรุษจราจร นะครับ นะ โอ้ยอมรับจิตใจของเขานะครับมีความกล้าหาญมากนะครับกล้าหาญชาญชัยนะครับกับพี่น้องประชาชนแบบเห็นรถไม่สวมหมวกกันน็อกวิ่งนะครับออกไปโดยแบบโอ้โหแทบจะไม่คิดกับชีวิตนะครับทุกคนโอ้ยสุดยอดมากๆครับตำรวจสน.เนี่ย โอ้โหผู้บังคับบัญชานะครับระดับสูงคง นะครับ ผมไม่อนุญาตคุณถ่ายนะ คุณออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ทำไมกล้อง body camera คุณไม่ติด คุณเอกราช วงอนุ คุณไม่ติดนะคุณออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยกล้องแคมราคุณไม่ติด6610คุณไม่อนุญาตนะคุณลบออกเลยนะผมไม่ได้อนุญาตคุณนะ ผมชี้ดิคุณมาอัดผมอะลบออกเลยนะ ผมไม่ได้อนุญาตคุณนะ ผมมีสิทธิ์ผมเป็นประชาชนนะครับผมมาดูการปฏิบัติหน้าที่ผมถามหน่อยว่าผมผิดอะไรนะครับ
ครับผม
ผมเนี่ยมาบอกพวกคุณนะ
ครับครับครับ
บอกยังไงรู้ไหมพวกคุณกระโดดไปแบบนั้นน่ะมันอันตราย นะ เอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่น้องประชาชนมันอันตรายนะพอสมควรนะผมจะบอกให้นะ อย่าซ่าครับอย่าซ่า นะทำถูกทำไปครับไม่มีใครว่า ทำถูกทำไปไม่มีใครว่านะครับ ไม่ใช่ออกปฏิบัติงานแล้วกล้อง body camera ไม่ติดแล้วมาถ่ายเดินมาถ่ายผมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมันต้องติด body camera นะครับออกปฏิบัติหน้าที่ 6610นะครับผมบอกให้นะ6610นะครับคุณออกปฏิบัติหน้าที่ แล้วเอา สำนักงานตำรวจชาติเขาไม่ได้บอกให้เอามือถือเนี่ยมาถ่ายประชาชนนะครับ นะมันต้องติด body camera เหมือนตำรวจนายนี้เห็นไหม เขาติดแบบนี้ แต่คุณไม่ติดนะครับเนี่ยนายเนี่ยเห็นไหมเขาติดเห็นไหม นี่เขาทำถูกต้องเนี่ยเขาทำถูกต้องนะครับนายเนี่ยเขาทำถูกต้อง นะถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยอย่ามาใกล้กล้องนะครับผมบอกให้นะ โอ้โหนี่ครับดูครับการทำงานนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปอีกคลิปเด็ดนะครับ นะฝากเรียนผู้กำกับด้วยนะครับสน.ภาษีเจริญนะครับ การทำงานแบบนี้เหรอครับคุณกระโดดไปแบบนี้เหรอครับ นี่คือถนนนะครับมันเกิดอันตรายนะครับ เกิดชนคนตายขึ้นมาเนี่ยคุณจะรับผิดชอบใครครับ ออกปฏิบัติหน้าที่จับกุมคนเนี่ยไม่สวมนะครับ ไม่สวมแผ่น ไม่ติดนะครับ body camera นะครับคุณดูครับ ทำไมน้องร้องไห้ครับ ทำไมเขาร้องไห้ครับน้อง นี่ครับจับกุมประชาชนโดยที่นะครับออกปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ติดนะครับกล้อง body camera เนี่ยนายนี้ติดนะครับ เนี่ยน้องเขาร้องไห้แล้วทำไมนะผมไม่ถ่ายนะครับ น้องเขาร้องไห้นะครับ
ใส่หมวกนะลูก ใบขับขี่ก็ไม่มี สวมหมวก
ดูครับว่าจะออกไปสั่งไหมน้องเขาไหมนะครับ นี่การทำงานนะครับ body camera ไม่ติดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับผมก็นะครับยืนอยู่ที่ตรงนี้ นะดูสังเกตการดูไปเรื่อยๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานนะครับ สวัสดีครับท่าน ใครเป็นหัวหน้าด่านครับ แล้วพี่ดาบใครหัวหน้าพี่ดาบใครเป็นหัวหน้าท่านครับ มีปากแต่ไม่พูดนะครับนี่คือตำรวจนะครับผมถามนะครับจากประชาชนนะครับควรที่จะตอบนะครับคุณเป็นตำรวจสวมเครื่องแบบข้าราชการผมถามว่านายคุณอยู่ไหนนะครับ นะแทนที่จะบอกผมนะแทนที่จะคุยกับผมได้นะครับผมอยากจะถาม นะครับ ผมอยากจะถามนะครับว่าพวกคุณเนี่ยทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ แค่อยากจะรู้นะครับผมไม่ได้มาป่วน ก็ฝ่ายกฎหมายนะครับฝ่ายกฎหมายของสมาคมนะครับ เนี่ย เอกราช วง อนุนะครับเดี๋ยวนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ ถ่ายผมด้วยนะ สำนักงานตำรวจชาตินะครับเขาบอกอยู่แล้วว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคุณต้องมีกล้อง body camera ติดตัวนะครับ นะ โอ้น้องเขาร้องไห้เลยครับ เนี่ยไปง่ายครับด่านไม่ต้องนะครับมีใบสั่งเนี่ยก็ สามารถนะครับมายืนดักพี่น้องประชาชนตรงนี้ได้นะครับสุดยอดมากครับสุดยอดมาก น่าชื่นชมมากนะครับ เอาขับรถแบบนี้นะครับขับรถแบบนี้ นะ ขับรถแบบนี้คืออะไรครับนี่คือผมไม่อยากจะใช้คำว่า มันเป็นสันดานถ้าผมบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะพฤติกรรมแบบนี้นะครับนะขี่รถเข้ามาแล้วเอานะเอาศอกมาเบียดผมนะครับผมเดินเข้าไปนะ พฤติกรรมแบบนี้เหรอครับคุณเป็นตำรวจเหรอครับ นี่เหรอครับตำรวจครับ นี่เหรอครับตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มีปากนะครับประชาชนถามแต่ไม่ตอบ โอ้โห สุดยอดมากครับ สังคมไม่อยู่ยังไงครับประชาชนนะครับเขาจะอยู่กันยังไง นี่คือการทำงานของหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเก่งกับประชาชน นะครับ เก่งมากครับเก่งกับประชาชนแบบนี้นะครับผมชอบมากครับตำรวจเนี่ยป้อมเนี้ยนะมีคนรายงานมานะครับมีประชาชนเขาส่งข่าวมาว่าดักกันอยู่แบบนี้นะครับยืนอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปนะครับ โอ้สุดยอดมากครับการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะควรให้รางวัลอะไรครับทุกคน ทำไมไม่ทำงานต่อไปครับ มายืนดักต่อไปดีครับถ้าท่านบอกว่าท่านทำถูกนะครับออกมาเลยนะครับออกมาปฏิบัติหน้าที่ นะครับ มีการสแกนด้านหลังด้วยนะครับผมมีคลิปนะครับหลักฐานนะครับแต่เขาเป็น ส่งไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการสแกนกันด้วยนะครับผมถ่ายอยู่ตรงนู้นนะครับก่อนหน้าที่ผมไลฟ์สดนะ มีการสแกนกันอะไรกันนะครับ แต่ไม่ได้เข้าตัวของเขาเองหรอกนะครับ ทำไมไม่ทำครับงานครับทำไมไม่ทำ เห็นป้อมประนอมลงมาทำไมไม่ทำครับ <coughs> โอ้ลงมาดีๆนะครับลงมาดีๆมาคุยกันนี้ครับเหมือนนะครับเหมือนใครครับเหมือนเมื่อวานนี้ผมลงไป นะสารวัตรนัทก็มาคุยกันดีๆนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนี่เขาทำอะไรครับไม่ใช่เดินกล้องมานะครับเอามาถ่ายเราแบบนี้โอ้โห ปัดโธ ถ้าเป็นเด็กนะครับ นะผมไม่อยากใช้คำว่าเบิร์ดกับบานนะครับมันจะดูไม่ดีนะ มันจะดูไม่ดีมันดูไม่สง่าผมไม่กล้าทำแบบนั้นถ้าผมทำแบบนั้นมันดูไม่ดีนะครับ กับนักรบด่านเถื่อนผมไม่กล้าทำแบบนี้นะ โอ้พฤติกรรมแบบนี้เหรอครับคุณเป็นตำรวจเหรอครับผมถามนะครับนายดาบมีปากนะครับ ปากของท่านนะครับมี แต่ไม่ตอบ นะเอาไปอบรมด้วยนะครับท่านผบ.ตร.นะครับตำรวจแบบนี้ นะ พฤติกรรมแบบยังไงล่ะขี่รถมานะครับ ดีนะไม่เฉี่ยวผมนะเมื่อกี้นี้นะดีนะผมหลบนะผมหลบนิดนึงนะ ดูมันทำนะครับกิริยามารยาทนะครับ ให้มึงติดร้อยนะครับให้มึงติดนะเป็นผู้หมวดเร็วๆนะ ต้องใช้แบบนี้นะครับ กับตำรวจแบบนี้นะผมเนี่ยสุภาพพอนะครับผมลงด่านนะครับผมลงด่านทุกด่านนะครับ ผมบอกให้นะครับผมสุภาพพอนะครับกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแต่พฤติกรรมแบบนี้นะครับคุณลองคิดเอาแล้วกันนะครับเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับไอ้แบบเนี้ย ถ้าท่านทำถูกท่านทำไปเลยไม่มีใครว่านะครับไม่มีใครว่าหรอก นะ โอ้สุดยอดมากครับตำรวจไทยนะครับช่วงนี้โอ้สุดยอดมาก นะ ผมอยากเห็นนะครับการทำงานนะ อยากเห็นมาก การทำงานแบบเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะครับผมก็อยากจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงไหมนะมันเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนไหมพวกคุณทำแบบนี้นะครับ เราก็คุยกันดีๆนะครับไม่ใช่แบบเดินเอาถือกล้องมานะครับดูครับเนี่ย ผมเข้าใจนะครับตอนนี้คือนะ ประมาณเดือนตุลานะครับ ใครที่นะติดหนี้ยืมสินมาก็ทำใจแล้วกันนะ <laughs> เรามาระวังนะครับ ผมป้อมนอมวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ แฟนเพจและก็พี่น้องนักรบเถื่อนเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับด้านขาออก ตรงนี้ป้อมอยู่ที่ <coughs> บางหว้านะครับตรงนี้เป็นจุดนะครับเป็นจุดพิเศษของเจ้าที่ตำรวจนะครับทุกคนไปมานะครับก็สวมหมวกกันน็อกอย่าทำผิดกฎหมายไม่งั้นคุณโดน บอกนะ <laughs> อยากเห็นน่ะอยากเห็นไม่เห็นน่ะ ดูหายไปแล้ว โอ้โห น่าชอบตำรวจแบบนี้นะตำรวจดีๆผมกลัว บางทีเรา <coughs> ตำรวจดีๆนะครับเรา ยังไงล่ะเราเกรงอกเกรงใจเขานะครับถ้าเจอตำรวจดีๆ นะพูดจาดีเข้ามาทักทายกัน เข้ามาอธิบายดิสิ่งที่พวกคุณเนี่ยเดิน นะ วิ่งไปบนถนนแบบนี้ โอ้โห โคตรลงทุนเลยครับ นะไปกินเลี้ยงกันหน่อยนะ แถวนี้มีกำนันที่ไหนนะครับไปกินเลี้ยงกันหน่อย นะให้มันเก่งๆแบบนี้นะครับ ที่เอวมีใบสั่งพร้อมปืนนะครับ แต่เวลาไปกินเลี้ยงอ่ะอย่าลืมนะ พกไปด้วย นะบอกแล้วพกไปด้วยนะ อย่าพกนะครับปืนนะอย่าพกปืนแล้วเอามาเขียนนะครับมาเขียนออกใบสั่งกับพี่น้องประชาชน จำไว้นะครับ ไปแล้ว นี่เห็นไหมครับทุกคนนะครับถ้าตำรวจไปแบบนี้นะครับ ตำรวจไปแบบนี้นะครับ การเสี่ยงนะครับที่จะเกิดอันตรายไม่มีเลยคุณไม่ได้เอากลวยมาตั้งอะไรเลยครับ เห็นไหม ไม่ได้เอากลวยไม่มีกลวยมีอะไรเลยคุณแค่มีใบสั่งแล้วก็พร้อมอาวุธปืนแม่งวิ่งตัดหน้าไปแบบนี้ นะครับมันใช้ได้ที่ไหนนะครับ แม่ มันน่านะมันน่าเนาะจริงๆนะ นายสิบนายสิบนะ อยากเจอของนะครับอยากเจอของดีนะครับนายสิบอยากเจอของดี แทนที่จะมาคุยกับเราดีๆนะครับเราอยากจะถามว่าทำไมนะคุณเนี่ยต้องมายืนกันแบบอยู่กันแบบนี้แล้วก็วิ่งตัดหน้ารถนะครับไม่กลัวโดนชนตายเหรอผมอยากถามแค่นี้นะครับ และก็สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันคืออะไรมันมีแค่นี้นะครับคุณก็ตอบนะครับ ผมถามคุณแล้วไอ้ดาบนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ นะพฤติกรรมแบบนี้ ดีนะไม่ชนโดนผมนะครับผมหลบไปนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้ เดินสวนผมมาทำเป็นแบบเอาไหลมาผมสะบัดออกนะ ถ้าไม่ใช่สวมเครื่องแบบนะผมบอกให้นะ ผมขอดอกเดียวนะครับไม่ได้เก๋าหรอก นะถ้าทำตัวแบบนี้นะครับมันนะศักดิ์ศรีคุณมีเสื้อข้าราชการของคุณตาแผ่นดินอยู่บนหัวของคุณน่ะ นะสงสารหน่อย อย่าทำตัวแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีไปด่าพวกคุณอะไรนะครับผมอยากจะถามแค่นี้นะครับไม่ใช่มีลูกอารมณ์แล้วก็แบบ นะ เดินเข้ามาปีปีปีนะผมฟ้องคุณแน่นอนครับผมไม่ได้อนุญาตคุณนะครับให้คุณถ่าย ภาพของผมนะครับที่ออกจาก ไอ้สิบตำรวจนะครับ อย่าให้หลุดออกไปนะครับผมบอกให้นะ สำนักงานตำรวจชาตินะครับเขาบอกให้การปฏิบัติหน้าที่นะครับให้ต้องมีกล้อง body camera คุณไปจับ ประชาชนแบบนั้น ถามว่าคุณมีไหมคุณออกไปสั่งเด็กเมื่อกี้นี้จนเขาร้องไห้ครับ คุณมีไหมครับผู้กำกับนะครับดูนะครับผู้กำกับสน.ภาษีเจริญนะครับ ฝากไว้ นะถ้ามีลูกน้องแบบนี้นะครับ ผมรับรองครับสน.ของท่านเจริญแน่นอนนะครับ เจริญนะครับ โอเคทุกท่านนะครับผมป้อมมานอมนะครับขอกราบลาเพียงเท่านี้ก็ขับรถขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับมาแถวนี้ก็สวมหมวกกันน็อกนะครับด้วยความปรารถนาดีจากป้อมมานอมนักรบด่านเถื่อนนะครับไปเจอกันที่ช่องป้อมมานอมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมลงคลิปนะครับ ช่องป้อมมานอมเดี๋ยวผมลงคลิปให้อีกเป็นคลิปเรียวนะครับคลิปนี้มีอยู่แล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งมีนะครับขอบคุณที่ติดตามผมป้อมมานอมไลฟ์นะครับสวัสดีครับ